สิ่งที่อยากจะบอกว่าอาการเมื่อกี้ถามว่าทำไมผมถึงฉี่บ่อย แล้วทำไมผมถึงน้ำหนักลด แล้วทำไมผมถึงหิวบ่อย กินน้ำเยอะมาก เหตุผลเพราะว่าโรคเนี้ยเขาชื่อโรคว่าเบาหวาน เบาแปลว่าปัสสาวะค่ะ นึกออกเนาะ เบาแปลว่าปัสสาวะ หวานคือน้ำตาลมาเจาะปัสสาวะเรา
วันไหนงานเร่งนี่ เราไม่ได้กินข้าวนี่สายมามันจะเป็นลมวิวจะเป็นลมเลย
วิวเลยมันหนักแล้วไง
ครับ
มันไม่ไหวแล้วไง สุดยอดแล้วเนี่ยที่มันที่มันยังเหลือนิ้วอื่นอยู่ มันได้แค่นิ้วนางกับนิ้วก้อยไปใช่ไหม ตัดไปสองนิ้วใช่ไหมคะ
นิ้วเดียว
นิ้วเดียวโอเค สุดยอดเลย เอาเอาเหลือไว้นะ เราไม่เอานะ <laughs> เออ สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าโรคเบาหวาน มันจะมีอาการหนึ่งฉี่บ่อย สองคือน้ำหนักก็จะเอ่อเฉพาะฉี่บ่อยปุ๊บเนี่ยนะ พอฉี่บ่อยแล้วก็มีน้ำหนักลด แล้วก็กระหายน้ำเพราะว่าร่างกายขับน้ำออกนะคะ ร่างกายขับน้ำออกนะคะ ทีนี้ถามว่าจะทำยังไง ก็คือว่าเราต้องจัดการร่างกายของเราโดยการที่ว่าเราต้องปรับโดยใช้ยาอินซูลินเข้าไปช่วย แล้วก็มาปรับทำความเข้าใจตัวเองใหม่ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมเขาเรียกเรียกว่าโรคเบาหวาน พอฉี่แล้วอ่ะมดจะไปตอมฉี่เรา เขาเรียกว่าโรคเบาหวาน อืม ฉี่บ่อยเพราะว่าร่างกายมันมีน้ำตาลมันขับออกมาไงเนาะเนื้อไหมเนาะโอเคนะ